สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วหนูจะถือโพยอย่างนั้นเลยเหรอลูก
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวจะมีเลขที่บัญชีอะค่ะ
วางก่อนวางก่อน
อ่าใช่ใช่
อ่ะห้าสี่สามสองอ่ะค่ะงาน Loving Kindness เป็นยังไงบ้าง
นี่ก็เป็นปีแรกของหนูเลยค่ะ ที่มาร่วมเดินงานแฟชั่นโชว์การกุศลค่ะของมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒน์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งท่านก็ทรงพระราชทาน ภาพวาดฝีพระหัตถ์นี้นะคะ ให้กับมูลนิธินะคะ เพื่อออกมาเป็นคอลเลกชันนี้เลยค่ะ ที่พวกเราใส่กันอยู่นะคะ ก็จะมีกระติกน้ำใช่ไหมแก้วหมวกเสื้อนะคะตามที่ทุกท่านเห็นเลยค่ะ
ครับผมพวกเราทั้งสามคนนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับร่วมบริจาคกับโครงการมูลนิธิของเรานะครับ รายได้จากการบริจาคเนี่ยเราจะมอบให้กับผู้ป่วยที่ขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ แล้วก็ ต่างๆนานาใครที่สนใจอยากจะซื้อผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยก็สามารถมาซื้อได้ที่โรงพยาบาลจุฬาได้เลยครับหรือช่องทางออนไลน์
ค่ะหรือว่าจะบริจาคได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพนะคะ เลขบัญชี เก้า สี่ สอง สาม ศูนย์ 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 เก้า เก้า สอง ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะใบเสร็จลดหย่อนภาษีได้ถึง สอง เท่าเลยค่ะ
ครับผม ถูกใจแล้วฮะ
ใจเลย
จริงๆเมื่อกี้ยังมีขาดเล็กน้อยก็คือจะมีร่มด้วยค่ะ
อ่า
แล้วลืมไปได้ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตัวอย่างกันครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นตอนเดินแฟชั่น
ใช่
อ่ะอยาก present เสื้อที่ตัวเองใส่หน่อย
นี่
เป็นดีไซน์ยังไง
อันนี้เป็น oversize เอาอยู่ก่อน
อ๋อ โอเค ของหนูเป็นเสื้อยืดลายเสือค่ะ เป็นสีแดงก็จะเป็นลายน่ารักน่ารักค่ะ
ก็จะเป็นลายน่ารักน่ารักเหมือนกันนะฮะ
อ่ะ
นี่ก็จะมาออก
สองคนนี้เขาใส่เหมือนกันเลย
แนวสดใสนิดนึงเป็นสีสว่างขึ้นมา
เอ่ออันนี้ของหนูเป็นสีอะไรคะเนี่ย เป็นแบบ
เป็นสี
แต่ว่าเป็นทรงแบบ oversize อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีแบบหลายแบบหลายทรงให้คุณเลือกสรร
ใช่ค่ะ แล้วก็เสื้อสามารถจับ match ได้หลายลุคมาก ไม่ว่าจะใส่เป็นกระโปรงหรือว่าจะเป็นกางเกงค่ะ
นี่ของผมก็ เป็นกางเกงแบบทางการก็สามารถใส่ได้ฮะ
อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงแบบน่ารักน่ารักหน่อยหรือว่านี่ค่ะ เป็นกางเกงยีนเท่ๆกันอย่างได้เหมือนกัน ใช่
ก็มาร่วมบริจาคกันเยอะๆนะคะ
ครับผมเชิญชวนทุกคนด้วยนะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
เก่งมากไม่ต้องให้ฉัน
Welcome to Star Society.